นอกลู่ต่อมาไปกาฬสินธุ์ครับ ถ้าโควิด สิบเก้า บางเบาลงแล้ว แนะนำให้มาเที่ยวโฮมสเตย์ที่นี่ครับ เป็นโฮมสเตย์บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ ชื่อวนเกษตรบ้านโฮม ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มาอยู่ที่นี่ได้ลงมือทำจริงทุกอย่าง ทั้งปลูกผัก เก็บผัก ทำนา ทอดแห จับปลางมหอย
มีข่าวเด้อมันมี
ตัดปลีกล้วยไปทำอาหาร อยู่ที่นี่จะทานอะไรต้องทำเองครับ ทำอย่างมีความสุขด้วย ดูนะครับ หัวปลีที่ตัดเมื่อตะกี้เนี่ยครับ เอามาทำส้มตำหัวปลี
แซ่บมันเค็มอร่อย
ไข่ไก่ที่เก็บเมื่อตอนเช้า เป็นไข่ไก่เลี้ยงแบบไก่อารมณ์ดี ก็ทำไข่เจียว อาหารมีสารพัดครับ ได้ใช้ชีวิตอย่างชาวชนบทอย่างแท้จริง อิ่มแล้วสบายแล้ว อยากจะอบสมุนไพร ก็มีให้บริการครับ ขุดขมิ้นอ้อยกันสดๆ หั่นทุบ ทำให้เห็นกันเนี่ยครับ แล้วก็อบกันสดๆ บ้านขนาด สองห้องนอน สองห้องน้ำพักได้ หก คน คิดคืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท เท่ากับคนละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง อยากเห็นหนังตัวอย่างยาวกว่านี้ ชมได้ทั้ง Facebook และ YouTube ครับ
เสียงแบบนี้ เล็กๆแซ่บมันเค็มอร่อย
ถ้าโควิด สิบเก้า ทุเลาลง น่าไปเที่ยวจริงๆครับ